สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีด้า ทารอท เก้าสิบเก้า นะคะ วันนี้อยู่กับแม่หมอพี่เพียวในการทำนายดวงนะคะ ด้วยศาสตร์ดวงดาวและไพ่ออราเคิลนะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งติดตามช่อง วีด้า ทารอทเก้าสิบเก้า นะคะ และใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวสามารถที่จะทักช่องแชท inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ ชื่อช่องกับชื่อเพจเป็นชื่อเดียวกันค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะเริ่มทำนายดวงชาวลัคนาราศีตุลนะคะ จากหลักของดวงดาวกันก่อนเลยนะคะ เป็นการเรียกน้ำจิ้มหรือทำนายในภาพรวมนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดตุลาดาวศุกร์ดาวประจำตัวนะคะ อยู่ในเรือนวินาศมันจะทำให้คุณนั้นมีปัญหานะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับตัวเอง อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อย active สักเท่าไหร่ดาวอังคารก็ตกมรณะเนาะ มีเรื่องของความวิตกกังวลใจในหลายๆด้านด้วยกันนะคะ ไม่ค่อยมีความสุขในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็ระมัดระวังปัญหาในเรื่องของการทะเลาะหรือผิดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนั่นเองนะคะ แต่หลังจากวันที่ สิบแปด ตุลาคมเป็นต้นไปดาวศุกร์ดาวประจำตัวนะคะ จะย้ายเข้าทับลัคนาได้ตำแหน่งเกษตร คุณจะกลับมารู้สึกกระปี้กระเป๋า สดชื่นแล้วก็กระฉับกระเฉง มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความสุข ความสมหวังนะคะ หรือชีวิตชีวาในชีวิตก็จะคืนกลับมานะคะ และดาวอังคารดาวเจ้าเรือนกระดุมพระปัตตนิการเงินความรักนะคะ ที่ตกเรือนมรณะมาตลอดสองเดือนนะคะ ที่ผ่านมาในวันที่สามตุลาคม ดาวการเงินแล้วก็ดาวความรักจะย้ายเข้าสู่เรือนสุภะนะคะ ถือได้ว่าความรัก ปัญหาระหองระแหงกับแฟนหรือคนรักนะคะ รวมถึงปัญหาเรื่องของการเงิน ที่มีในเรื่องของเงินรั่วไหลเงินได้ล่าช้าก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ สุภะก็คือแฟนคนรัก จะมาสนับสนุน support คุณในเรื่องของการเงิน ความสัมพันธ์ที่มีปัญหาก่อนหน้านี้ก็จะเคลียร์ใจกันได้นะคะ หรือกลับมาคืนดีปรับความเข้าใจกันได้ในที่สุดนะคะ และดาวพุธนะคะ เจ้าเรือนสุภาวินาศนะคะ จะย้ายเข้ามาสู่ราศีกันในตำแหน่งเกษตร ต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะคะ ชาวราศีตุลเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสาร เอกสารสัญญาการทำธุรกรรม เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินต่างๆ ในรูปแบบของสื่อออนไลน์ บัตรเครดิต บัตรประชาชน หรือเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาเช็คต่างๆ ในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความผิดพลาดสักนิดนึง แต่คุณก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หนุนหลังนะคะ หรือเป็น back คอยสนับสนุน support คุณอยู่เบื้องหลัง การเจรจาตกลงติดต่ออะไรก็ตาม อย่าเอิกกระเริกออกนอกหน้าให้มากนักนะคะ ทำแบบวินาศเข้าไว้หลบๆซ่อนๆลับๆ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยหนุนหลังคุณหรือช่วยเหลือคุณอยู่เบื้องหลังนั่นเองนะคะ และดาวราหูนะคะ เจ้าเรือนปุตตะเล็งลัคนาตลอดนะคะ หนึ่งปีนี้นะคะ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะมีบุตร มีลูก มีลูกหลาน มีบริวารที่มาแบบฟุกฟุก ลูกหลานดื้อบางคนลูกหลานอาจจะมีแฟน มีความรักนะคะ ระวังการมีกิ๊ก นอกใจหรือการมีรักใหม่นะคะ ที่มาแบบปุบปับฉับพลันอารมณ์ลุ่มหลง ก็ให้ใช้สติกันนิดนึงนะคะ ดาวราหูเล็งรักมันอาจจะทำให้คุณขาดสติ รักใครก็รักจนหลงนะคะ บูชาความรักมากๆเลยทีเดียวนะ และดาวพฤหัสนะคะ เจ้าเรือนสหัชชะอรินะคะ เดินพักองศาอยู่นะคะ ความขัดแย้งในเรื่องของหัวหน้างาน เพื่อนร่วมงาน สังคมโดยรอบรวมก็ยังคงมีอยู่ แต่เดินพักองศานะคะ มันทำให้ปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัว เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงนั้น มีน้อยลงนะคะ ทำอะไรเราไม่ได้หรือเป็นปัญหาที่เรายังพอที่จะจัดการแล้วก็รับมือได้นะคะ ดาวเสาร์เจ้าเรือนพันธุเดินพักองศา ก็ต้องระมัดระวังความขัดแย้งกับเรื่องของครอบครัวด้วย มีความอึดอัดกับเรื่องของครอบครัวผู้ใหญ่ในครอบครัว เจ้านงเจ้านายหรือใครที่ทำงานประจำอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงาน อยากที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหัวหน้างานแล้วก็ระบบงานด้วยนะคะ อันนี้เป็นภาพรวมนะคะของชาวราศีตุลในเดือนตุลาคมนะคะ แบบดวงดาว เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การทำนายดวงแบบไพ่ออราเคิลนะคะ ภาพรวมชาวราศีตุลนะคะ ในเดือนนี้การเงินถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ มีเกณฑ์ที่จะลงทุนได้รับผลตอบแทนผลกำไรอะไรบางอย่างในเรื่องของเงินนะคะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองค่อนข้างที่จะเยอะ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจในเรื่องของการลงทุนหรือการใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของเงินนะคะ ดวงเดินทางไกลมีความโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวนะคะ แต่คุณเองอาจจะต้องเหนื่อยในการแบกรับในเรื่องของหนี้สิน บางคนอาจจะมีหนี้ก้อนใหม่ซื้อบ้านซื้อรถนะคะ แบกรับภาระอะไรเกี่ยวกับความรับผิดชอบ มีเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่อาศัย ซื้อบ้านใหม่ รถใหม่นะคะ หรือมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่ทำงานด้วยนะคะ อาจจะย้ายออฟฟิศ หรือตัดสินใจจะย้ายงานอยู่นะคะ เลือกระหว่างที่หนึ่งกับอีกที่หนึ่ง หรือบางคนอาจจะเลือกระหว่างซื้อบ้าน ซื้อคอนโด มีการโยกย้ายในเรื่องของเคหสถานที่อยู่อาศัย เรื่องของงานด้วยนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีทรัพย์สินเพิ่ม แต่ก็จะมีหนี้สินเพิ่มเช่นกันนะคะ ให้ลองแบบปรับฮวงจุ้ยในเรื่องของถ้าใครที่ไม่อยากย้ายบ้านย้ายงานนะคะ ลองเปลี่ยนโต๊ะ จัดโต๊ะทำงานใหม่ ย้าย location ในเรื่องของที่ทำงานดูก็ได้นะคะ หรือว่า มีการโยกย้ายในเรื่องของบ้านภายใน อาจจะตัดจัดตกแต่งบริเวณมุมห้องรับแขก ห้องทำงานใหม่ให้มันมีในลักษณะของการเคลื่อนย้ายเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ชาวราศีตุลเป็นราศีธาตุลม พยายามจะเปิดหน้าต่าง เปิดประตูบ้านให้มันมีลมโกรกเข้ามานะคะ พลังงานของ ธาตุลมเนี่ยมันจะช่วยเสริมดวงให้ตัวเองมีความแข็งแรงแล้วก็มีพละกำลังที่มากขึ้นนั่นเองนะคะ และในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของชาวราศีตุลในเดือนนี้บอกเลยว่าดีขึ้นนะคะ จากเดือนที่ผ่านมาแน่นอนนะคะ หลังจากวันที่ สามถึงสี่ ตุลาเป็นต้นไป คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับของขวัญของกำนัลของเซอร์ไพรส์นะคะ ทองหยองข้าวของจากคนรักนะคะ หรือบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดี มีการเซอร์พงเซอร์ไพรส์ คนรักอาจจะขอแต่งงานขอหมั้นนะคะ มีการซื้อสินทรัพย์ของชิ้นใหญ่ให้คุณ เรียกได้ว่ามีโชคจากเรื่องของความเสน่หานั่นเองนะคะ หรือใครค้าขายเกี่ยวข้องกับเรื่องของกลุ่มออนไลน์ ใครรอคอยเงินอะไรบางอย่างอยู่นะคะ หรือรอคอยเกี่ยวกับของฝากของขวัญอะไรบางอย่างจากคนรักนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีเกณฑ์รับทรัพย์รับโชคหรือได้โชคจากความเสน่หาอย่างแน่นอนนะคะ บางทีอาจจะไม่ได้ได้มาในรูปแบบของตัวเงิน แต่อาจจะได้มาในรูปแบบของของนะคะ เช่นทอง จิวเวลรี่ เครื่องประดับ บ้าน รถ อสังหาอะไรแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าโชคจากการเงินนั้นจะมาจากเพศตรงข้ามคนรัก หรือการค้าขายช่องทางออนไลน์ค่ะ การงานนะคะ การงานของชาวราศีตุลในเดือนนี้นะคะ เดือนตุลาคม การงานก็มีเกณฑ์ที่จะผ่านฉลุยนะคะ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวในเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาทำอะไรเก่าๆ โปรเจกต์เก่าๆ ของเก่าๆ ที่เคยหยุดชะงักไปก่อนหน้านี้ก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาปรับฝุ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือค้าขายเกี่ยวข้องกับพวกฟรีแลนซ์ออนไลน์นำเข้าส่งออก ก็ถือได้ว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องงานมีโอกาสหรือช่องทางใหม่ๆเข้ามา แต่จะต้องเน้นเป็นธุรกิจฉาบฉวยซื้อมาขายไปงานอิสระนำเข้าส่งออก หรือใครที่ค้าขายเกี่ยวกับพวกกลุ่มบ้านรถอสังหาริมทรัพย์งานอิสระงานฟรีแลนซ์ถือว่ามีความโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ส่วนพนักงานประจำในเดือนนี้มีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของงาน หรือปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ในเรื่องของงานก็จะผ่านฉลุยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปอบรมสัมมนาพักร้อนเกี่ยวกับเรื่องงาน หรือจัดการแก้ไขปัญหาบางอย่างในเรื่องงานได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่เคยมีปัญหากับอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานในเดือนนี้ก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมาในเรื่องของความรักนะคะสำหรับราศีตุลที่โสดนะคะ ความรักของคุณในเดือนตุลาคมสำหรับชาวราศีตุลที่โสดนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรก หนึ่งถึงสิบเจ็ด ตุลาดาวศุกร์ตกวินาศนะคะ เป็นความรักที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ไม่เปิดเผยระวังจะไปรักคนมีเจ้าเข้าเจ้าของนะคะ แต่หลังจากวันที่ สิบแปด ก็มีโอกาสดีๆในการมีความรักเข้ามา เพราะดาวศุกร์ทับลักษณ์แต่ราหูเล็งอยู่นะคะ ก็ต้องระมัดระวังความรักที่ระยะยาวอาจจะเป็นไปไม่ได้ รักคนมีเจ้าของรักต้องห้าม หรือการไปพบรักกับคนที่ฐานะการเงิน ในเรื่องของสถานะทางสังคมอาจจะไม่เท่าเราหรือเป็นรักที่เป็นไปไม่ได้นะคะ อาจจะต้องรอคอยระยะเวลาหรือโอกาสดีๆในในช่วงหน้านะคะ แต่จังหวะนี้อาจจะยังเป็นจังหวะที่ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่สำหรับการเปิดรับใครเข้ามานะคะ ส่วนราศีตุลที่แต่งงานมีครอบครัวมีลูกแล้วนะคะ มีลูกแต่งงานมีครอบครัวหรือคบกันอยู่นะคะ ในเดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณก็ยังเป็นแบบไปแบบเรื่อยๆเฉยๆนะคะ ใครที่มีครอบครัวลูกก็จะเป็นโซ่ทองคล้องใจให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นยังไปต่อได้นะคะ แต่เดือนนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้อารมณ์ การเผด็จการอีโก้ระหว่างกันและการการออกคำสั่งอะไรแบบนี้สักนิดนึงนะคะ แล้วก็คุณเองอาจจะค่อนข้างใช้ชีวิตที่ต่างคนต่างอยู่ไปสักนิดนึง อาจจะอยู่บ้านเดียวกันแต่ไม่ค่อยได้คุยกัน หรือคนที่คบกันยังไม่ได้แต่งงานก็อาจจะทำงานยุ่งนะคะ มีความห่างๆห่างเหิน ไม่ค่อยได้มีเวลาใส่ใจสนใจกันสักเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องระมัดระวังการที่เขาแอบคุยกับคนอื่น มีคนเข้ามาคุยกับแฟนเราอะไรแบบนี้นะคะ หรือความสัมพันธ์ที่มันอยู่ตัวคนเดียวมากจนเกินไปนะคะ อาจจะต้องหันมาใส่อกใส่ใจกันนิดนึง ไม่เช่นนั้นแล้วนะคะ มันอาจจะมีใครที่เข้ามาทำหน้าที่แทนคุณ การปิดหูปิดตาเนี่ยบางครั้งมันอาจจะหมายถึงการที่เราไม่ต้องไปรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง ไม่ต้องไปอยากรู้อยากเห็นเรื่องราวของเขามาก มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นดำเนินไปได้ แล้วก็มีความสุขมากขึ้นนั่นเองนะคะ และสุขภาพนะคะของชาวราศีตุลในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ระวังสุขภาพเกี่ยวข้องกับเรื่องของกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นสุขภาพจิตนะคะ อุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องรถ ยวดยานพาหนะการเฉี่ยวชนเอารถเข้าอู่เข้าศูนย์โรคเกี่ยวข้องกับเรื่องของออฟฟิศซินโดรมสายตาช่วงหลังนะคะ หรือใครที่ใส่รองเท้าส้นสูงทำงานนานๆ ก็อาจจะมีอาการ อ่าเมื่อยล้านะคะ บริเวณช่วงหลังก้นกบหรือช่วงขาได้นะคะ โชคลาภกันบ้างนะคะ โชคลาภของชาวราศีตุลในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ให้คุณไปทำบุญสักนิดหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นการใครที่ติดสินบนอยู่นะคะ ก็ให้ไปแก้ซะนะ หรือทำบุญด้วยกัน อาเต้ยลงบริจาคโรงศพก็ได้นะคะ โชคลาภของคุณนั้นจะมาจากเรื่องลูกบริวาร คนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ หรือผู้ใหญ่เพศหญิงนะคะ จะให้โชคให้ลาภคุณ หรือโชคลาภนั้นอาจจะมาจากเรื่องของสิ่งลึกลับนะคะ จะเป็นแนวลักษณะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิง อาจจะไปขอพรสักการะเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิง หรือไปล้างเท้าขอขมาคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็จะทำให้สิ่งที่ติดขัดปัญหาอะไรก่อนหน้านี้ที่มันมีมานั้นคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนตุลาคมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ และใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัว ทักช่องแชท inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ